พยากรณ์มหาภัยพิบัติ คำทำนายปู่ฤาษีมณีรัตน์ คำทำนายโลกและประเทศไทย ค้นพบหนังสืออินตกเทพทำนายโดยย่อ หนังสือใบลานสี ได้ตกทอดมาในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอัตตบือประเทศลาว ข้าพเจ้าได้รับรู้จากพระอาจารย์ผู้ทรงศีลองค์หนึ่ง เผยแพร่ให้ และเกิดความศรัทธาเสียสละทรัพย์ พิมพ์แจกจ่ายมายังพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย เพื่อเป็นกุศลและพิจารณญาณด้วยตนเอง ถึงเหตุการณ์มหันตภัยของโลกยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งจะบังเกิดขึ้นตามพุทธธรรมนายไว้ดังนี้ พระอินทร์ พรหม ยมราช ได้สั่งไว้ว่า ถ้าบุคคลใดได้รู้แล้ว จงรีบบอกให้คนอื่นฟัง หรือพิมพ์แจกจ่ายตามกำลังศรัทธา จะเกิดมหากุศลช่วยให้ท่านได้หลุดพ้น จากมหันตภัยพิบัติทั้งปวง ถ้าบุคคลจะมาเกิดพร้อมกันทั้งหนังสือใบลานฉบับนี้ ถ้าใครไม่มีไว้ในบ้านเรือน จะมีพูดผีปีศาจเข้ามาทำลายอย่างแน่นอน ในปีจอจนถึงปีกุล เมื่อเดือนหงาย จะมีงูพิษอยู่บนศีรษะ ฉกกัดให้ถึงตายและผู้คนทั้งหลาย จะเกิดความเดือดร้อนหลายประการ ในปีจอนี้เมืองจันทร์จะมีฤาษีองค์ทองคำ สิกขาเพศออกมาเป็นพ่อค้า ในปีจอ ขึ้นแปดค่ำ ห้ามบ่ให้ตักน้ำอาบน้ำกิน ตามห้วยหนองคลองบึง หลังพระอาทิตย์ตกดิน พระยายมราชจะนำยาพิษพ่นใส่ในโลกมนุษย์ ในปีจอเมืองกรุงเทพ จะแตกพังทลายตอนเวลาไก่ขัน พระแก้วมรกตหัวเสี้ยวเมี่ยง ข้าวเม็ดใหญ่จะกลับสู่เวียงจันทร์ นี่คือพระคาถาของพระอินทร์ พรหมยมราช ได้เขียนไว้ในใบลานสี จงเก็บรักษาไว้ให้ดี เพื่อหลุดพ้นในยามเกิดมหันตภัย และคาถาเขียนไว้ว่า ปะโตเมตัง ประชนิมินัง สุขโต จุติ จิตตะ เมตตะ นิพพานัง สุขโต จุติ พระคาถาบทนี้เขียนลงในใบลานแผ่นทอง หรือแผ่นผ้าก็ดี ติดไว้ในประตูบ้านหรือในรถ หรือโพกศีรษะ ยามเกิดเหตุการณ์จะช่วยให้หลุดพ้นจากภัยอันตราย ในการเวลานี้เทพเจ้าเหล่าเทวดา ผู้รักษาคุ้มครองโลก ได้กราบทูลต่อพระอินทร์ว่า มนุษย์โลกทำกุศลเพียงสามส่วน และทำบาปถึงเจ็ดส่วน เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์จะสั่งลงโทษมนุษย์ผู้ใจบาป ถึงเก้าข้อนับตั้งแต่ปีจอจนถึงปีกุลดังนี้ ข้อหนึ่ง จะเกิดพายุลมแรงแผ่นดินไหว ข้อสอง จะเกิดอัคคีภัย ข้อสาม จะเกิดอุทกภัย ข้อสี่ จะเกิดฟ้าผ่า ข้อห้า จะเกิดร้อนเกินไป หนาวเกินไป ข้อหก จะเกิดสารพิษต่างๆ ข้อเจ็ด จะเกิดกาฬโรคต่างๆ ข้อแปด จะเกิดข้าวยากหมากแพง ข้อเก้า จะเกิดคาดพยาบาทเบียดเบียนกันเอง มหันตภัยเก้าอย่างนี้ จะหลุดพ้นได้โดยเฉพาะผู้มีบุญ คนที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น รู้แล้วจงบอกต่อกันไป ให้รีบทำความดีกันมากๆ ถ้าเลยปีจอปีกุลไปแล้ว ทุกคนพร้อมทั้งลูกหลาน จะได้รับความสุขกายสบายใจ ให้เคร่งครัดในศีลห้า นอกจากหนังสืออินตกที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีพระผู้ทรงศีลอีกองค์หนึ่ง ได้พบเห็นคำสั่งสอนที่จารึกไว้ในแผ่นศิลา ที่เพิ่งค้นพบในภูเขาแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้เดินธุดงค์วิปัสสนกรรมฐานผ่านไป และผู้ทรงศีลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ดวงจิต เพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับ ถ้าท่านเชื่อก็เป็นกุศล รู้เพียงเท่านี้ข้าพเจ้าจึงบอกเล่าสู่กันฟัง ตามคำกล่าวของพระผู้ทรงศีลรูปนี้ ว่าในแผ่นศิลาได้เขียนไว้เฉพาะ มหากัสสปะว่า ในปีระกา ปีจอ ปีกุล เดือนเจ็ดถึงเดือนแปด จะเกิดเหตุการณ์ร้ายตามถนนหนทาง ในเดือนเก้าถึงเดือนสิบ คนใจบาปจะถูกผลาญให้หมดไป มีบ้านแต่ไม่มีคนอยู่ มีข้าวแต่ไม่มีคนกิน มีทางแต่ไม่มีคนเดิน สุดท้ายพระสงฆ์ศิลป์ได้กล่าวย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหนังสืออินตกเพิ่มเติมว่า ถ้าท่านผู้เคารพบูชา หรือบนบานว่าจะบอกแก่ผู้อื่น หรือพิมพ์แจกจ่ายให้สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้แล้ว ท่านปรารถนาสิ่งใดจะได้สมใจนึก ปราศจากภัยพิบัติทั้งปวงตลอดไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พระพุทธเจ้าทำนาย ออกจากศิลาจารึกในมหาวิหาร ประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยได้ไปเชิญ พระบรมสารีริกธาตุเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตามคำแปลภาษาไทยว่าไว้ดังนี้ สาธุอรหังตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาสรรพสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว แต่ลำบากทั่วหน้าทุกชาติทุกศาสนาตามธรรมชาติ เมื่ออาตมาเข้านิพพานไปแล้วครบ ห้าพัน ปีเป็นที่สุด โลกจะหมุนไปใกล้ถึงจำนวนที่คถาคตทำนายไว้ สองพันห้าร้อย ปี มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติเสีย ครั้งหนึ่งในระยะเวลา สามสิบ ปี สิ่งที่สาธุชนไม่เคยเจอเจอจะได้เจอ ไม่เคยพบจะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับกลับตื่นขึ้นมาอาละวาดหนักยิ่งนัก ใกล้กับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิ่งทวีกันใหญ่ขึ้น ทุกทวิวาราตรี มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกัน ถึงกับนองเลือดเต็มพื้นดินพื้นน้ำ จะลุกลามเผามนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายเหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินจะเป็นเปลวไฟ จะตายไปอย่างละครึ่งหนึ่ง จึงจะล้มเลิก ต่างฝ่ายต่างหมดกำลังด้วยกัน ตามวิสัยยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งถือกำเนิดจากป่าอำมหิต ส่วนพุทธศาสนิกชนผู้ทำแต่บุญ เดินตามทางพระคถาคต สามารถระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านใดๆได้บูชาพระโพธิสัตว์ ผ้ากาวสาวพัส ก็จะได้รับภัยพิบัติเบาบาง แต่หนีภัยธรรมชาติไม่พ้น ลูกไฟจะตกจากฟ้า เหล็กจะผุดจากน้ำ ครามจะเกิดทั่วทิศ พญานาคจะพ่นพิษเป็นเพลิง ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุกแคว้นจะอดอยาก พลูหมากจะหมดเปลือง สีเหลืองจะชนะ พระยังอยู่คู่เมืองตลอดไป สีขาวจะแพ้ภัยในที่สุด ครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุง พระพุทธเจ้าว่าดังนี้ ชาตมะสะละวา พระพุทธชินฤทธิ์นี้ ท่านให้เขียนไว้ใส่กระดาษ หรือผ้าขาวติดไว้หน้าบ้านหรือหัวนอน จะมีอายุยืนยาว จะทันผู้มีบุญชื่อ พระยาธรรมิกราชา เมื่อแรกสถิตอยู่เขตอยุธยา บัดนี้ท่านเสด็จอยู่ลานช้าง ภาคอีสานในปัจจุบัน พระยาธรรมิกราชา เข้ามาปีกุลเดือนสิบเอ็ด เป็นเที่ยงแท้หนักหนา ท่านเสด็จมาในปีระกา แรมห้าค่ำ พระมหากษัตริย์มาทางทิศตะวันตก สมณชีพราหมณ์ตามมาพอประมาณ ได้ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย รูปทั่วอาณาจักร สมเด็จพระบรมนักปราชญ์ได้ประกาศคาถาดังนี้ ณสัจจัง ทะขะยัง ณสัมคัมบัง คอยดูในปีมะโรง คนจะเดินโก้งโค้งคลาน ผู้ใดอยากพบผู้มีบุญ ชื่อพระยาธรรมิกราชาให้ภาวนา มันรักษาศีลสดับฟังธรรมเทศนา คอยดูปีมะเส็งตลิ่งจะพัง มหาสมุทรจะชอกช้ำ อย่าเที่ยวไปกลางแจ้ง ท่านเข้ามาปีกุลเดือนแปดเป็นเที่ยงแท้ ผู้ใดไม่เชื่อจะได้รับอันตราย คอยดูในปีจอคนจะพ้นภัย สโรนกา โททายะโม พุทธตะยะ ภาวนาทุกค่ำเช้า ผู้นั้นจะอายุยืนยาว จะได้เห็นพระธรรมิกราชา พระโพธิสัตว์คืออริยเมตไตร ในปีกุลท่านจะเข้ามาอีก ถ้าไม่เห็นหนังสือบ้านใดผู้นั้นจะได้รับอันตราย รู้แล้วให้บอกต่อกันด้วย คำเตือนโลกมนุษย์กำลังจะเข้าสู่ยุคกลียุค จะทำให้เกิดมหันตภัยธรรมชาติจากน้ำ ดิน ไฟ ลม จะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สามตามมา มนุษย์จะตายไปกว่าครึ่ง สำหรับประเทศไทยจะเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คาดว่าจะได้รับภัยทางน้ำและไฟ โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดชายทะเลและกรุงเทพ แผ่นดินจะยุบตัว คลื่นน้ำจะเข้าพัดถล่มความสูง สองร้อย เมตร มนุษย์จะล้มตายมากกว่าครึ่ง น้ำจะเข้าช่องแคบสระบุรี และตอนล่างของโคราชบางส่วน ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สุดท้ายประเทศไทยจะเหลือประชากรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศอื่นทั่วโลกจะเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บุคคลที่จะรอดชีวิตส่วนมากก็จะสูญเสียสติสัมปชัญญะ ไม่ปลอดภัยเหมือนเมืองที่นับถือศาสนาพุทธ เพราะไม่เข้าใจการบำเพ็ญภาวนา ฉะนั้นอย่าได้หลงไหลในทรัพย์สินเงินทองให้มากนัก เพราะเมื่อเข้าสู่ยุคศรีวิไล เงินทองจะไม่มีค่าเลย เพราะมนุษย์นั้นวัดกันที่ความดีศีลธรรม บุญกุศลเท่านั้น